ยกให้ ยก วายสวยเลยดอกไหล
มาทางนี้มาทางนี้พี่ด้า
ดอกไหลมาหายด้า
ไงมาแล้ว
เอ้าวืด
อุ่นแล้ว
มาแล้ว
แตก
มายังอะ
ไอ้นั่นมาเพนมาเพนมาเพนมา
มาให้ไวเลยอย่าสลัดไวอย่าสลัดไวมาให้ไวเลย มาแล้วมาแล้ว พี่ด้าถอยก่อน
เรียบร้อยตาย <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยสวนได้ด้วย
แตกเอาว่ะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
สวน
ฮะพี่โต๊ดคนเดียวนะเจอพี่ เอ ที เค แล้วก็เสียงสุดท้ายอ่ะเฮือ ระวังพี่โต๊ดหลอกไปค่ะไม่ไม่พี่พี่โต๊ดคนเดียวนะพี่ เอ ที เค มาอีกคนนึง เข้าขากันเลย
โอ้โหเยอะ
สวัสดีคนมาใหม่ทุกคนด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เกมแรกเหมือนเดิมนะคะเราจะไปธรรมดายังไม่ลงแรงด้วยไอ้ด้าแบบว่าไอ้ด้าจะมาเล่นเกมแรกใน stream ตลอดอ่ะเออแบบต้อง warm มือกันก่อนเด้ออย่าบอกนะว่าวันนี้ bug อย่าบอกนะว่า bug สู้ๆครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเอาว่าเฮ้ยพี่ เอ ที เค มาเกมแรกเหรอสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีน้องโต๊ดสวัสดีน้องเจดสวัสดีกระเทียมด้วย สวัสดีกระเทียมด้วยอาจารย์ มา warm เกมแรกกันนะคะเขาทันได้ไง แต่ตั้งใจไงตั้งใจแบบว่าจิ้มรอเตรียมตัวระวังไปอะไรแบบเนี้ย แปลกใจเหรอเขาทันได้ไง
ฮัลโหล
เหลืออะไรกันบ้างนี่
พี่ด้าเล่นอะไรเนี่ยเราอะ
ไอ้ด้าหายาป่าไหม
จะ carry หรือ offlane เอ้ยจะ mage หรือ offlane
แล้วเราเหลือ mage กับ offlane เหรอ อ่า
ใช่ใช่ฟอร์เรนเขาป่า
mage ได้ได้ mage น้องเจ็ดป่า
อ้าวฟอร์เรนไม่ป่า
โอ้ยทุกคนเช้ามาตื่นมาเอวยี่สิบสามครึ่งแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมีความสุขออกกำลังกายวันเดียวเองนะเนี่ย ก่อนนี้ก่อนขึ้น stream ก็ออกกำลังกายอีกพี่ไพวันสวัสดีค่ะเจ้าชายขนมครกครับ เออหยอดเหรอ อันนี้เขาชมว่าหยอดเก่งใช่ไหม
เหมือนจะดีแต่ฟังแปลกๆนะเหมือนจะดีอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะอ๋อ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 คอมเมนต์ละ
เจ้าชายขนมครกไงเหมือนเหมือนจะดีไงพี่ด้าเหมือนจะดี
เกือบแล้วเกือบดีชอบชอบตอนหยอดนี่แหละ
ไม่ได้
วิกนี้
ลงล่างไม่ได้
วิกนี้ทำผมนานไหมคะวิกนี่แหละทำให้ได้ทำผมไวอ่ะ ไม่ต้องเซ็ตผมผมเราไม่ต้องโดนความร้อนจากเครื่องม้วนลอนอะไรเลยอ่ะ
ได้เลยป้ายก็ได้
พี่ด้าถอยพี่ด้าถอย พี่ด้า
นะ
ไหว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 อยู่แล้วเราอะ
ได้นะ
พอเลนมาเติม
เรามันไหวอยู่แล้ว
ได้ปะได้นะเห็นไหมได้มังกรด้วย
เราได้มังกร ได้มังกร
ฟอเรนกาฟอเรนยังต่อฟอเรนยังต่อเพื่อนอยู่เราก็อยู่
เราเพื่อนตายอ่ะ
เพื่อนตายเรากลับบ้าน รักเพื่อนมาก
นึกว่าเราก็ตายตาม
ไปตาย
มามาพี่ด้ามาหายตัวมา
เพราะผม
มามามานี่มานี่พี่ด้า
ส่วนใหญ่ผมจะเห็นแต่พี่ด้าตายก่อนเพื่อนน่ะ
พี่ด้ามานี่
ที่เราจะไม่ออกมาจากพุ่มกัน
มา มามายกพี่ด้ายก ยก
ยกไม่โดน ได้แน่เลย
ได้หมดมั้ง
เขาว่าได้แล้วหมด
ได้หมดมั้ง ยอ
อ้าวเพื่อนไม่เข้าป้อมหมา ไอ้ได้เข้าป้อมมาเมื่อกี้
ไม่มีใครตายเลยพี่ได้
ขาดสมาร์ทครบตี้ อะ
มาแวนมาลูกพี่ลูกพี่เอาหน่อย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 ยัดมัน
อ๋อสามปีขนาดนั้นเลยเหรอจบฟอร์เรนจบขนาดนี้เลยเหรอ
ยัดมันยัดมัน
ตีคิงสวัสดีครับน้องกิตสวัสดีครับ
โอ้โหเสียดาย ไปเดี๋ยวผมพาไปตายอีก
เนาะไอ้ได้เห็นยะยี่สิบห้าคนนิ่งเลย
ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดนี่แหละพี่ มันขึ้นอยู่ตรงนั้น
พี่สามสิบแล้วพี่ด้าสามสิบแล้ว โอ้กลางเข้าพี่ด้าลืมเรียนไหมเนี่ย
ปกติ ไม่แจ้งเตือนฮะ
เรียนพี่ด้า
เว็บกลางเว็บกลาง
กลายเป็นแครี่ไปแล้วล่ะ
พี่ด้ามาพี่ด้า
คือเด็ดออกไปเลยอย่างมาไปทางไหนดีวันนี้
มาทางนี้ จะได้มาแล้วเนี่ยพี่ด้ายัดยัดพี่ด้า
ตายหมดแล้วมั้งพี่ด้าแล้ว
ไม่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  ต้องถอยนะ แกปิดโต๊ะตายเด้อ
พี่ด้า
เอ้ยอะไรอะไรทุก
ผมไหวผมไหว
เอาจริงๆมันต้อง
คนได้หมดแล้ว
footwork อะต้อง footwork ของเราเองเด้อเดี๋ยวอย่าไปคอยตามพี่โต๊ะนะคนใหม่ๆอะแบบพี่โต๊ะบอกเข้าแล้วเราลืม footwork ของเราเมื่อไหร่เราจะตายเด้อ
เราผมมาเปิด
มานี่พี่ด้าไปไหนอะเจ้าอะ
เออจะกลับบ้าน
ได้ป้อมได้ป้อมงานนี้ต้องได้แล้ว
เดี๋ยวตายคอยดูนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โดนเทกระดานวาดรูปเฮ้ยระวังเพนมาเก็บล้อหลังน้องโต๊ด เพจแตก
ตายแล้ว
เอ้ย carry โดนไปแล้ว
เออไม่เป็นไรพี่คุ้ม
ตายดิ
ไม่ใช่การ์ตูนมาหนามไม่ใช่คำตอบพญานาคมาหนามเท่ากับงูเห่า
เอาว่ะ
พี่ด้าเขากิ้งมาช่วยด้วยขอบคุณครับ
เฮ้ยฟอร์เรนเข้าวะไอ้ด้าไม่มีอะไรเลยวะ
เฮ้ยยกสวยเหมือนคนเล่นเลยอ่ะพี่ด้า
ยกได้แตกสวย
นี่ไงเห็นไหมคุณ
สวยมาลอนคนเล่นคิสซี่เปียก
คุณเอทีเคเขาสายนก
ก็ยังมีคนทายถูกเนาะตามหลังพี่โต๊ดปลอดภัยนะ
โบ๊ะเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะโบ๊ะเลยแล้วกัน
ใช่ ปลอดภัยทุกคนอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ยเกือบตาย
ไปเรากลับบ้านเถอะแหวนเชื่อผม
อาบัวอาฟ้านี่
ไม่ใช่ไปนั่งตีฟ้านะนั่นไงว่าแล้ว
แหวน อ๋อลืมไปว่าคอนเทนต์เขา
โอ้ยต่อเลยโอ้โหเครื่องกำลังร้อน
มาแล้วเสียงมาแล้ว
จัดไปลูกพี่ ขอแค่บอกขอแค่บอก
อาเรียเลน่ามาเรียเลน่ามา
ขอแค่บอกชอบเลยอย่างเงี้ยขอแค่บอกมาลุยลูกพี่ลูกพี่ลูกลุย
มามาเอามา เอามังกรกัน
ป้าต้องตายอย่างเดียวลูก
เอาเลยลูกพี่ลุยไป
เอาไปลูก เหลืออะไรนะ
ขอแค่บอกบอกแล้วเออนั่นแหละเดี๋ยวกลับบ้านเหนือแหละเราอ่ะ
ไอ้ว่าจะตายหมด ไอ้อย่างวะนี่
สภาพ
พี่โต๊ดคนเดียวนะเจอพี่ เอ ที เค แล้วก็เสียงสุดท้ายอ่ะเฮือ
การกลับบ้านเรา
ระวังพี่โต๊ดหลอกไปค่ะไม่ไม่พี่พี่โต๊ดคนเดียวนะพี่ เอ ที เค มาอีกคนนึง เข้าขากันเลย
โอ้โหเยอะเกิน
เออ
ได้ตัวหนึ่ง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 ตัวหนึ่ง
อ้าว แตกคู่อ่ะอ้าวใครวะน่ะอ้าวฝั่งเขาก็ไม่ฟอเรนอ่ะเฮ้ยฝั่งเขาก็ไม่ฟอเรน
ไป ลูกพี่ ลูกพี่เราไปกลางกันลูกพี่เราไปกลาง
กลางกลางกลางเว็บเข้ากลางเว็บเข้า
กลางกลางก็กลาง เราต้องมากลาง
กลางก็ได้
ไปลุย
เอาสุพรรณก็มา
มามามา เอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแวนเอ้ย
หมาไป
เติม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 พอเรนโดน แตกวัด
โอ้ปอปอเล่นบอกหนึ่งหาก็ไหว ลูกพี่แหวนผมอยากได้ของนะ
คิดถึงครับจุ๊บจุ๊บครับ
มาแล้วมีคนมา
เฮ้ยลูกพี่แหวน ลูกพี่แหวนมีคนมาเอาดิลูกพี่แหวน ลูกพี่แหวนเขาหลับแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยอันแน่
เออ
ลูกพี่แหวนไปไหนแล้วอ่ะ
ต่อดิ
ยังไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่ตายยังไม่ตายเอาเลยเอาให้หมันไส้ไล่เลยนะ
แต่ก็แต่ก็ล่อแร่อยู่ล่อแร่อยู่น่าตอนนี้น่าจะตายแล้วเนี่ยน่าจะตายเอายังเหรอยังเหรอ
เอ้ย ไม่ไม่ไม่ดีมั้งลูกพี่
ถ้ายังไม่กลับนี่ตายแล้วเนี่ย ครับ
ลูกพี่เอาจริงเหรอลูกพี่
เอาจริงต่อเลย
ต่อเลย
ไง
ลูกพี่ไม่ให้ผมกลับหรอผมเหลือสองขีดนะลูกพี่
นี่ป้อมกลางป้อมกลาง
เอาพี่โต๊ะจะเป็นเหยื่อล่อ
คน คนจริงกับ
มาแล้วตายแตกคนจริง
ปืนพุ่งมาเรียบร้อยคนจริง
เออ
คนจริงไปก่อนเลย
ลูกพี่ เดี๋ยวผมไปหาที่บ้านลูกพี่
ยกให้ยก วายสวยเลยดอกไหล
มาทางนี้มาทางนี้พี่ด้า
ดอกไหลมาหายด้า
แรงมาแล้ว
เอ้าวืด
อมไปแล้ว เห็น
ไม่รู้ว่ามันใช้ได้
ปุ่มวาร์ป พีเอ ที เคเขาบัก
เอาไม่ใช่ปุ่มฮิว
อ๋อมันวาร์ปได้มันวาร์ปได้วาร์ปกลับบ้านมักกะได้เราอะ
ไม่ไม่เคยใช้เลยนอกจากเฮือ
ไปเดี๋ยวพี่ด้าเพื่อนโดนแล้วนะ
ลูกพี่แหวนรอผมด้วย
อ้าวกันเลยทีเดียว
พี่โต๊ะต้องตาม
แหวนลอยป้อมแหวน
เขากำลัง set stream
มาสกอร์นะ
ลอยป้อม
กันอยู่
แหวนลอยป้อม
ลูกพี่ตายพี่แหวนห้าวขนาดนี้
อืมโอ้ยกระโดดหลบทัน
ลูกพี่แหวนเห็นอะไร
เออแหวน
ดาร์คช่วย
ปะเนี่ย
ลอยป้อมเห็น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 แล้วกลัวเราซัดเลยสิเนี่ยเดี๋ยวก็ตายแล้ว
หน่อย
ตัดไปดินี่อย่าไปหยองนี่อย่าไปหยองนี่เราอะ
เป็นไงเป็นไง
Nope.
เออต่อเลยต่อ
ฟิ
เออ
ต่อ
กเกอร์มาหาเลยจ้า
แบทแมนด้วยแบทแมนเออ
โอ้โห
ยก
สุดยอดพี่ด้าฆ่าเขาพี่ด้า
อ้าวแตก
เอาป้อมในป้อม
สวย
หัว
ในเลยป้อมใน
สวยสวย
แตก
ต่อเลย
ป้อมไหนต่อเลยนะ
นี่แหวนลอยป้อม
ป้อมไหม
อย่าไปหยอง
เออในต่อเลย
ขึ้นดักเลยล้างใน
ลูกพี่ยัดพี่ยัด
อย่าไปหยองนี่เราลอยป้อมอย่างเดียวไม่ต้องกลัวเห็นไหมเอาต่อเลยนะต่อเลย
พี่ยัด โอ้โหสวยลูกพี่
อะไรกันวะนะตรงนั้นน่ะ
อัดอันตีเข้าไปเรียบร้อย จบเลยนะจบไว้
นี่โอ้โห นี่ถ้าเป็นมวยปั๊มเราเป็นคู่หูที่ดีเลยมาอาร์คเลยนะลูกพี่
เป็นไง
ต้องไปเติม
สุดยอดดูแหวน
ไป
เพื่อนแล้ว
ตีป้อม
แล้วหนึ่งคน
มั้งวะ
เออ
ลูกพี่
เอาเหือไปแล้วนั่น
อ้าววอล์กอยู่เหรอ
อยู่สิ
ไม่ได้ตายคนเดียวเขาเรียกว่าให้ไปพักผ่อนกลัวเหนื่อย
แอนตาย
อ๋อพักก่อน
เหนื่อย
พี่นบจ๋าสวัสดีครับสวัสดีป๊าพี่ตัวนั้นสวัสดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
แตก ไอ้นั่นมาเพนมาเพนมาเพนมา
มาให้ไวเลยอย่าสลัดไวอย่าสลัดไวมาให้ไวเลย
มาแล้วมาแล้ว
พอเรนใครจะรับก็ไปรับเถอะ
เดี๋ยวแวนเดี๋ยวแวนเปิดให้เลย
เฮ้ยฟอเรนใจเย็น
งอเขิน
แหวนมาแหวนลูกพี่มา
ตีฟ้าก่อนตีฟ้าก่อน
เอาปะละเอาปะละ
ลูกพี่
อ้าว
ลูกพี่
เอาปะละเอาอะไรแล้วเอาไปอีก
เดี๋ยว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  ไอ้ด้ามันไปดู
ยัดไป
ไงไป
stream เก่าอ่ะ
ลูกพี่อย่าไปหยองโอเค
ก็ว่า
นั่นแหละเรา
สบายใจแล้ว
อยู่
ได้ไปพับด้วยกันแล้ว
เฮ้ยตัวเดียวอีก
ไง
สบายใจแล้ว
นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้สวย
เสียหนึ่งได้สาม ไง โอ้โหเสียสามได้ห้า
อ้าวยังไม่ตายเหรอ
ผม
อ้าวยังอยู่เหรอเนี่ย
โอ้โห ไปคนแรกเลยแหวน
ผมไปก่อน
จุบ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 
ไปพี่ด้าจบดีกว่าปะ เฮ้ยอย่าฆ่านะอย่านะเพลงพุ่งไปแล้วพี่ด้าเพลงพุ่ง
มาแล้วเพจมาแล้
เอาเรื่อง
ไป
ว
เอาเรื่อง
อ้าวไม่จบ
โอ้โห นิดเดียว
เราพี่ด้า
ดีนะถอยก่อน
เรียบร้อยตาย
แต
<laughs> เรียบร้อย
กเอาว่ะ
จ้าถอยก่อน
สวนได้ด้วย
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
เฮ้ยสวยเลย
ฮะพี่ไม่ได้เอาลงง่ายๆน้องเอ้ยนี่นี่
ไปลูกพี่เรา วิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเวทแดงก่อนเมดเขาต้องใช้แดงนะ
โอ้โห
เอาไว้เพิ่ม damage แล้วก็ได้ตีเขาหนึ่งฮะฮะฮะ
ผมพาวิ่งเองลูกพี่ ไหนลูกพี่ไป
ไม่มีเลือดเลยนะ โอ้ยไม่มีเลือดเลยนะ
พี่เราอย่าหยอง
ฝากเพจด้วยพี่ด้า
ใจเอ๋ใจเอ๋โอเดินมาหาพี่กระต่ายสิคะน้องฟอเรน
สวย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 
ลูกพี่เราอย่าหยองอย่าพาหายตัวไป
รู้ไหมว่ามัจจุราชอยู่ในพุ่ม
ใช่
ลูกพี่
นี้มีแดงด้วย
บอกเลย บ้านเองต้องพังอยู่แล้วมาตีเลยจะไปไหน
อยากจับแต่งตัวจุง ไอ้ด้าเหรอพี่ตีตี้มา
ออกควบ
นี่แน่
ถึงไอ้ด้าอ้าวแตกแล้วเหรอ
ควบควบควบ
อ้าวยังไม่ทันได้พิมพ์เลย
กำลังฟาร์ม กำลังฟาร์มอยู่เลยอ่ะ
ลูกพี่ผมจะให้พาคนก่อน
หรือลืมตัวโอ้โหจบแล้ว
หรือว่าแหลงลืมตัว
ลูกพี่เอาป้อมเลยลูกพี่
กำลังพิมพ์ฝากเพจดาดาเลยอะไม่ทัน
อ่า
I am Batman.
โอ้เปิด stream มาก็รอเลยเบื่อจริงๆเลย เดี๋ยวดูเกมต่อไปนะเดี๋ยวดูเกมต่อไปนะ
ต้องรางวัลแล้วอย่างเงี้ยต้องรางวัลแล้ว
โอ้โห
โอ้สบายพี่พี่ด้าสบายสบาย
จุ๊บจุ๊บหมักจุ๊บจุ๊บขอบคุณ
โอ้โห
จุ๊บขาบ
ที่แบกครับ พี่ เอ ที เค จุ๊บลูกเพจหน่อย
เย่
อ๋อ
ดิ
งมว่ะจุ๊บว่ะ
โอ้โห
ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย
เอาแล้วพลังมาแล้วพี่ด้าพลังมาแล้ว
เราต้องยอมเขาว่า damage แรงกว่าเราอีกอะ
โอ้โห หมวกทีเดียวคนดูรถครึ่งหนึ่งอะ
ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคร
นี่เสียงหล่อก็มา
ับ เออเออเออตอนนี้คือเสียงที่แท้จริงที่ผ่านมาคือการแสดง
ใช่ค่ะการแสดง
นี่วัยรุ่น boxing ปะเนี่ย
ใช่ไหม
ของแม่เองค่ะ
ใช่ไหมที่แบบว่าที่แบบ
โอ้โหไม่เสียงหล่อ
ใช
ว่า
่
เข้าไฟยนต์นี่คือไม่ใช่นิสัยพี่ เอ ที เค นะเด้อ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยคอนเทนต์
แต่มันเป็น <laughs> ครับจุ๊บจุ๊บขอบคุณทุกคนนะคะ